อันนะเดี๋ยวพี่ลุยเองไอ้หนู ได้เลยเพื่อน เรื่องแสงตายขอให้บอก ตะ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 เอ้ย โอ้ยโอ้ยกูโดน
Hey, Jill.
ทุกอย่างจะโอเค jill ผมก็เลยยิงเก็บไปดีกว่าช่างมัน ชักออกมาแล้วครับ มันรู้จุดเส้นเลือดแต่ว่าอยู่ไหนโอ้ ฉีดไปแล้วครับ ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป jill
Come on. This shit better work.
jill ได้โปรดมันใช้งานได้สิ แล้วก็นอนเฝ้านั่งเฝ้า ไปตับไปตับไป ใจเย็นเพื่อน ให้ตายแต่เร็ว
Tyrell,
เกิดอะไรขึ้นวะ
what the hell happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable.
ถึงประชาชนทุกท่าน ขณะนี้มีการ
On October 1st,
ป้องอะไรนะในวัน ที่ 1 แรคคูนซิตี้จะถูก
Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike.
ทำลายด้วยมิสไซล์
All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately.
ขอให้ทุกท่าน อพยพโดย เร็วที่สุด
This is not a test.
นี่ไม่ใช่การทดสอบ
Attention all citizens.
I mean, that's only a day away. There's still people in the city.
มีเวลาแค่วันเดียวเนี่ยนะ
You think Uncle Sam gives a shit? Fuck.
ไอ้ บ้าเอ้ยพวกมันมาแล้ว
Oh, you sit tight.
ไอ้เพื่อน
I got this.
อยู่นี่แหละอันนะเดี๋ยวพี่ลุยเองไอ้หนู
Better grab some gear.
ดีเฟซ jill โอเค
Sounds like there's a lot of them out there.
โอเคครับต้องป้องกัน jill โอเคมีอะไรเก็บไหมวะ jill ก็นอนเจ็บอยู่ด้วย กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ โอเค พร้อม ระเบิดพร้อม เอา flashbang มาใช้ก่อนดีกว่า flashbang เนาะ flashbang มาใช้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรดีกดดีวะ shortcut มาตรงนี้โอเคไปลุย
I'm gonna try to lower the window shutters. The less entry points, the better.
ฉันจะลองปิดประตูดู ก่อนนะ ถ่วงเวลาให้ หน่อย
How do we do that? I'll try hacking into the hospital security system.
ทำยังไงอ่ะ ฉันก็ไปเจาะ ระบบความรักษาความปลอดภัย ของโรงพยาบาล
Keep them off me in the meantime.
ถ่วงเวลาให้หน่อย ได้เลยเพื่อน เรื่องแสงตายขอให้บอก ผมพร้อม ready ระเบิดเหรอโอ้ทำไมวะ
Okay. Now the fun shit
โอเคได้เวลาลุยเพื่อน เฮ้ยจะเอาระเบิดมาทำไมวะเนี่ย โอ้โหเต็ม งานเข้ากูแล้วเต็มเต็มเต็มมันเต็ม อ๋อไม่เป็นไรกระสุนมันจะนู้นละ โอเคกระสุน สวยเก็บได้แล้วโอเค ผมโคตรระทึกจริงๆเลยว่ะเอ้ยยังไม่ตาย โอเค โอเคครับ มาครับมา โอเคเฮ้ยเดี๋ยวขอใช้ปืนพกก่อน โอเคเปลี่ยน โอ้มันเกิน กูมันแล้วครับงานนี้ มาเยอะเอ้ยชิปหายแล้ว ไหนวะ shortcut เป็น4โอเค
Oh, come on.
โอ้ไอตายเถอะ ค้นหาเบเกอร์เอ้ย โอ้ยโอ้ยกูโดน กูมันละครับงานนี้ มันเจ็บมันเจ็บโอ้ย กินก่อนกินก่อนโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมึงเอาไป ระเบิดกันไปเลยครับระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ โอ้โห carlos เจ็บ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  ไม่เป็นไรยาเราเยอะเราเป็นยุยยาเยอะ กระเป๋ากระเป๋าเก็บเก็บเก็บรูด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 โอ้โห กระเดวมีซ้อมพี่น้องอาบน้ำในคลอง กระสุนจะหมดแล้วว่า เฮ้ยเบเกอร์ลืมเปิด กูก็ยิงไปเถอะ ผมว่ามันต้องมาอีกอะมันต้องมามันต้องมามันต้องมาโอ้โหเรามีระเบิดมือพร้อม เปลี่ยนเป็นกระสุนพกก่อน ไอ้กระสุนพกปืนพก โอ้โหเยอะว่ะ โอ้โหกระสุนหมดงานเข้ากูแล้ว โอ้โห โอ้ยโดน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกอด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  แดงและแดงแดงเถือกและกูชิบหาย มึงมาเลยนี่มึงมานี่มา เออมึงมานี่มามานี่มา มาอีกไหม มาอีกไหม มา อ่ะหมดแล้วอ่ะ เออโดนไปดิ โอ้โห มากันเต็มเป็นตับเลยเพื่อน ต้องช่วยทางนู้นว่ะ โอ้โหกระสุน กระสุนนี่หมด flashbang flashbang Shortcut 4มา โอ้โหกูจะรอดไหมเนี่ย เพื่อน วางระเบิดวางระเบิด
Carlos! Maybe you can knock the pillar down
เออกูรู้เลยเพื่อน
I'm on it.
มากูยืนตรงนี้เลยมา เนี่ยมุมเนี่ยมาดิ มึงฟื้นดิกูปาอีกอะเอาดิ เออปาไปอีก ช็อตไปหนึ่งที ช็อตไปหนึ่งที ไม่ยิงแล้วเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว5 4 3 2 1สวย โอ้ย เรียบร้อยโรงเรียนช่าง ลืมปิด overlay ว่ะ overlay stream
Carlos!
carlos
You all right?
โอเคไหม
Not even close.
เออ ก็โอเคนะ
But at least it's over.
แต่น่าจบแล้วล่ะ
I'm coming back.
ช่างแล้วกลับไป โอ้ยเหนื่อย
Vaccine's the real deal.
วัคซีนได้ผล
Good. You going somewhere?
ดี มันจะไป ไหนอะ
You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved.
คิดว่าจะ ไปจากเมืองนี่เหรอ
Call the government.
โทร หา
Tell them we found a cure. You
ท่านประธานาธิบดีว่าเรามียารักษาแล้ว
Ballsy motherfucker.
โอ้โหไอ้กรวกเอ้ย